สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องของการเช็คแบตเตอรี่ของอู่ House of Car ครับ ว่ามีขั้นตอนแบบไหน เวลารถเข้ามาเราจะเช็คสภาพแบตว่าความพร้อมอยู่ที่ระดับไหน มีปัญหาอะไรบ้างครับ ใช้ได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนการเช็คแบตของเรานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง อาทิตย์ต่อ หนึ่ง ครั้ง ขั้นตอนแรก หนึ่ง เช็คน้ำกลั่น แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เครื่องยนต์ชนิดของแบต แล้วก็การดูแลรักษาของเจ้าของรถครับ เอ่อเครื่องมือวัดค่าแบตเตอรี่ครับ ค่าเบื้องต้นแบตเตอรี่ ขั้นแรก เสียบเช็ค ปรับ หาค่าแอมป์ของแบตเตอรี่ กระแสไฟ ปกติ ดูค่าโวลต์ปกติ เครื่อง พันห้าร้อย ตัวนี้ค่า ซี ซี เอ จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แต่ตัวนี้ต่ำยังถือว่าใช้ได้ครับ
หลังจากการ test เราก็จะมีการปริ้นเพื่อเก็บข้อมูล ในทุกรอบนะครับ
ตัวนี้เป็นแบตแห้ง ซึ่งเราไม่ต้องเช็คอะไรมากครับ เพราะว่ามันตามอายุขัย ของมัน ไม่มีการเติมน้ำกลั่น แบตเตอรี่จะมีอยู่ สาม ประเภทนะครับ มีแบตน้ำ แบตแห้ง แล้วก็แบตกึ่ง คันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ แบตแห้งและแบตเตอรี่น้ำมีการดูแลต่างกันครับ แบตแห้งแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรมาก คือใช้ตามอายุขัยของมันส่วนแบตน้ำต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่าต้องเช็คน้ำกลั่นไม่ให้อยู่ในค่าที่ต่ำเกินไป เพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ ดูน้ำว่าแห้งไม่แห้งด้วยครับ ปัจจุบันแบตเตอรี่น้ำค่อนข้างมีน้อยนะครับ คนไม่ค่อยใช้แล้ว เพราะว่ามันยากต่อการดูแลรักษา ส่วนใหญ่จะหันมาใช้แบตเตอรี่แห้งกันหมดแล้วครับ สวัสดีครับ